สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนวันนี้นกจะมาหม่าข้าวเหนียวนะนกไม่ได้ซื้อที่นี่นกจะมาไปเที่ยวที่ มาเลเซียนกเลยซื้อมา เม็ดข้าวเขาก็ประมาณนี้นะเห็นไหม ทุกคนเดี๋ยวนกก็กะ เอากินกันสองคนนกกับแม่ <laughs> คืออยากข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เมืองไทยอร่อยที่สุดเลยนะ ประมาณนี้เนาะ ข้าวเหนียวเม็ดที่นี่ก็อยากจะป้อมๆนะประมาณนี้แหละที่รัก ก็ กินได้ประมาณ3 วันอยู่สองคนแม่ก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่ <laughs> ของมาเลเซีย เนี่ย จ้ะเดี๋ยวนกจะไปหม่านะที่รักนะเป็นไปหม่าไว้คืนหนึ่ง คือแช่ไว้คืนหนึ่งเนาะเดี๋ยวนกไปทุกคนเดี๋ยวนกไปล้าง นกก็เอาข้าวเหนียวนะมาหม่าโอ้มีตัวแมลงด้วย มีแมลงด้วย นกกินแล้ว นกกินเราไม่ล้าง ต้องล้างนะ ล้างผ่านน้ำหนึ่งก่อนนะ ล้างให้ยางแบบยางอะไรนะยางข้าวออกเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนียวมากไหมนกเห็นใน YouTube เขาพูดกันดูใน YouTube อ่ะ โอ้ข้าวอย่าหกสินะ เราก็แช่ไว้คืนหนึ่งเนาะ เดี๋ยว ขอล้างแบบ เอาแมลงออกก่อนมันมีตัวมอดเนี่ยที่รัก เนี่ยตัวมอด เนี่ยที่รักแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละที่รัก นะ ข้าวประมาณนี้ แล้วก็หม่าทิ้งไว้เนาะ เห็นไหมทุกคนเวียนหัวไหมกล้องนกคือเบลอแทนไม่ได้ เช็ด <laughs> หน้ากล้องเบลอมากที่รัก นะเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้นกจะนึ่ง นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ารอชมพรุ่งนี้นะ
สวัสดีค่ะหลังจากที่นกหมักข้าวไว้เมื่อคืนนะหมักข้าวเหนียวไว้แต่เมื่อคืนเดี๋ยวนกจะให้ดูข้าวเหนียว อันนี้จากข้าวเหนียวแบบนกหมักไว้ทั้งคืนนะ อันนี้คือเป็นแบบข้าวสารข้าวเหนียวข้าวสารมาเลเซียเนาะ แล้วก็หมักไว้แล้วน้องเขาก็แบบนิ่มแล้วนะ ข้าวสารเขาจะแบบป้อมๆอ้วนๆนะอ่าฮะ จ้ะ เดี๋ยวเราเอาตัวอะไร เดี๋ยวนกจะล้างอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ จะล้างตัวนี้ออก มีตัวอะไร คือ ข้าวเหนียวนกนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยมีแต่นกกับแม่ที่ กินนะ เมื่อกี้นกไปเอาใบเตยมา3ใบนะนกก็ตัดเป็นท่อน นะจ๊ะ นกปลูกนะใบเตย นกก็ล้างได้มาประมาณ3น้ำแล้วเนาะนกก็จับตัวแมงมอดออก มีตัวแมงมอดด้วยนะ จาก หวดน้อยๆของนก หวดน้อยๆตัวนี้นกก็ซื้อที่ นครพนมนี่แหละมา เป็นปริมาณคนกิน แล้วก็ มีพี่คนไทยเขาให้มา เรานึ่งเนี่ย พี่คนไทยเขา ไปเอา มันก็ใส่ก้านใบเตยสัก2-3ก้านนะประมาณใบหนึ่งนะ ใส่ข้าวหน่อย ใช้เวลานึ่งนานกว่าข้าวเหนียวไทยประมาณนั้นนกว่า แล้วนกก็ใส่ ใบเตยสัก 2-3ท่อนที่นกตัด เห็นน้อยๆเองอาจารย์เราก็ใส่ไปเนาะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเนาะ มาที่รักเนาะก็มานึ่งใส่เตาแก๊สหลังบ้านนะ รอประมาณสัก10 นาทีเราค่อยมาปิ้งข้าวเหนียวกันฝารู้สึกว่าฝาจะใหญ่กว่าหวด ช่างเถอะ มาค่ะที่รักเรามาใส่ข้าวเหนียวกัน แล้วก็ จะพลิกข้าวเหนียวนะเขาเรียกอะไรใส่เหรอ ปิ้งเนี่ยเอาแค่ปิ้งนะเดี๋ยวมาขอ เอา จิ้มจิ้มเนาะเดี๋ยวอย่าหกนะ พวกนี้ที่รักเดี๋ยวเราจะนึ่งไปสักอีกประมาณ10 นาทีเนาะ ข้าวเหนียวก็เริ่มนิ่มแล้วนะ กลิ่นอะไรนะควันนะแล้วก็หน้าสภาพคนตื่นเลยนะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งต่อนะที่รักนะ อาจารย์เราก็เอามานึ่งต่อแล้วนะ ประมาณ10 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันที่รักเรามาใส่ข้าวกันเนาะข้าวเราก็ได้แล้วนะข้าวเหนียว นึ่งกี่โมงเนี่ย1 ชั่วโมงกว่านะที่รักนะอ่ะมาปิ้งดูสินะเดี๋ยวเราขอปิ้งข้าวก่อน สายข้าวเนาะ นี่นะไปทุกคน สมัยอยู่นครพนมไม่เคยนึ่งข้าวเลยนะมีแต่แบบยายกับน้าสมัยนกอยู่กับยายตอนเป็นเด็กเนาะยายส่วนมากยายนกน่ะจะนึ่งข้าวเหนียวเทปเองพอแม่นกกลับมาจากกรุงเทพนกก็ย้ายมาอยู่กับแม่เนาะแล้วก็ อยู่กับแม่แม่ก็ไม่ค่อยได้หุงข้าวเหนียวหรอกแม่นกซื้อเอานะถ้าอยากกิน เนี่ยก็ได้ละเดี๋ยวนกขอชิมให้ทุกคนดูนะ นกใส่ใบอะไรนะใบเตยนะจ๊ะให้แบบข้าวหอมนะใส่ทั้งน้ำเดี๋ยวทีละ นะใส่ทั้งน้ำนะโยนเข้าไปในน้ำที่เรานึ่งด้วยนะกลิ่นไอของใบเตยก็จะระเหยออกมานะแล้วขอด้วยทุกคนดูเดี๋ยวเราขอให้ข้าวแบบเย็นจักหน่อยก่อนแล้วเราจะใส่กระติบข้าวนะคะ เนี่ยได้ประมาณนี้เลยที่รักข้าวเนี่ย หอมหอมใบเตยนะที่รักทุกคนลองเอาใบเตยโยนใส่แบบผสมใส่ข้าวแบบนกสิ หอม นี่ นี่จ้ะ มันก็นึ่งประมาณชั่วโมงกว่านะ จากที่รักนะ เนาะให้ข้าวเย็นก่อนเนาะแล้วมันก็จะมาใส่เนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามากดไลค์กดหัวใจขอบคุณมากค่ะคอมเมนต์ให้นกหน่อยนะบ๊ายบายจ้า